ยินดีต้อนรับสู่ช่องฟังนิยายเสียงจีนฝากกดติดตามกันด้วยนะครับไปรับฟังกันต่อเลย ตอนที่121ประธานจิ่งยังมีศีลธรรมอยู่ไหม อันโหรวางถุงอาหารในมือของเธอแล้วเข้าไปกอดอันหนวนความรู้สึกอบอุ่นแบบนี้ทำให้เธอรู้สึกสบายใจเป็นอย่างมากโชคดีที่เธอเห็นประตูด้านหลังเข้าพอดีแต่ไม่รู้ว่าจิ่งเป่ยเฉินนั้นคิดอะไรอยู่จึงไม่ทันสังเกตเห็นตอนที่เธอออกมา พรุ่งนี้ก็นอนพักผ่อนอยู่ที่บ้านเถอะเธอยังคิดหาวิธีแก้ไขปัญหาที่ดีไม่ได้ มือเล็กๆของอันหนวนผลักประตูห้องหนังสือออกตะโกนด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาพี่ชาย แม่จ๋าอันหยางปิดคอมพิวเตอร์ตรงหน้าพลางกระโดดลงจากเก้าอี้แม่จ๋าวันนี้ทำงานเป็นยังไงบ้างครับ ผ่านไปด้วยดีเลยจ้าอันโหรลูบผมของอันหยางเล่นกับหนวนหนวนไปก่อนนะแม่ไปทำกับข้าวก่อน ครับอันโหรจึงเดินออกไป หลังจากนั้นไม่นานหลินจือเสียวก็กลับมาจากข้างนอกพอดี เมื่อเห็นเด็กน้อยสองคนนั่งดื่มน้ำผลไม้อยู่บนโซฟาดวงตาของเธอก็พลันสว่างขึ้นก่อนจะยกมือขึ้นมาทาบอกด้วยความโล่งใจโชคดีที่กลับกันมาอย่างปลอดภัยไม่ถูกกินไปซะก่อน คุณป้าจือเสียวครับทำหน้าโล่งใจขนาดนั้นมีอะไรหรือเปล่าครับอันหยางมองเธออย่างงงงวย เปล่าจ้าพวกหนูเล่นกันไปก่อนนะหลินจือเสียวรีบวิ่งเข้าไปยังห้องครัวยิ่งรู้สึกโล่งใจมากขึ้นเมื่อเห็นอันโหรกำลังหั่นผักอยู่ โหโรเธอหนีออกมาจากกรงเล็บของบิ๊กบอสได้ยังไงกันเธอหยิบแตงกวาสดที่ฝานแล้วเข้าปากด้วยสีหน้าท่าทางอยากรู้อยากเห็น ล้างมือให้สะอาดก่อนอันโหรเหลือบไปมองเธอก่อนจะหั่นผักต่อ เธอรีบบอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะอยากรู้จะแย่อยู่แล้วเธอที่อยู่ในบริษัทจริงกว่าจะรู้ว่าอันโหรออกไปกับจิงเป่ยเฉินพวกเขาก็ออกไปได้ครึ่งชั่วโมงกว่าแล้ว บิ๊กบอสก็มีมุมใจดีด้วยนะยิ่งกว่านั้นไม่จับตาดูฉันตลอดด้วยไม่อย่างนั้นฉันก็คงหนีออกมาไม่ได้ง่ายๆแบบนี้หรอก แบบนี้ก็ดีหลินจือเสียวเปิดก๊อกน้ำเพื่อล้างมือแต่เธอก็ยังรู้สึกไม่สบายใจอยู่ดี หลังอาหารเย็นอันโหรก็ให้เด็กน้อยทั้งสองไปอาบน้ำและดูพวกเขาหลับจากนั้นเธอจึงไปอาบน้ำเปลี่ยนเป็นชุดนอนและเอนนอนลงบนเตียงอย่างสบาย ในที่สุดก็หลับได้อย่างเต็มอิ่มสักที ในขณะที่เคลิ้มหลับอยู่นั้นเธอก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้นเธองัวเงียหันมองไปรอบๆด้วยความรำคาญเล็กน้อยก่อนซุกตัวใต้ผ้าห่มอีกครั้ง แต่เหมือนว่าเสียงโทรศัพท์จะเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆอย่างไม่มีทีท่าว่าจะหยุด อากเธอลุกขึ้นมาจากที่นอนก่อนจะยื่นมือไปคว้าโทรศัพท์ที่อยู่บนหัวนอน เธอจับพลัดจับผลูใช้นิ้วเลื่อนหน้าจอโทรศัพท์กดรับอย่างเย็นเยือกก่อนจะเอาโทรศัพท์มาแนบหู ฮัลโหล อันอีหานเธอสะดวกออกมาสักแป๊บได้ไหมฉีเซิงเทียนเอ่ยขึ้นพลางมองไปที่จิงเป่ยเฉินที่นั่งสงบนิ่งอยู่ข้างๆจิงเป่ยเฉินเขาเมาอยู่ฉันไม่รู้จะทำยังไง เธอรู้ว่าจิงเป่ยเฉินต้องมีเล่ห์เหลี่ยมแน่ๆเขาดื่มจนเมาแบบนี้หากฉีเซิงเทียนเองยังไม่รู้ว่าจะจัดการยังไงเธอก็หมดปัญญา ส่วนเรื่องจิงเป่ยเฉินดื่มจนเมานั้นเธอขออยู่ห่างๆดีกว่า ฉันนอนแล้วไม่สะดวกหรอกค่ะเธอพูดจบก็วางสายและปิดโทรศัพท์ด้วยความรวดเร็วราวกับสายฟ้าแลบ โทรศัพท์ถูกโยนไปที่หัวเตียงก่อนเธอจะล้มตัวลงนอนต่อ เพียงไม่กี่นาทีที่เธอล้มตัวลงนอนประตูห้องก็ถูกเปิดออกหลินจือเสียวผลักออกมาจากด้านนอก เธอลุกขึ้นอย่างอารมณ์เสียเมื่อเห็นหลินจือเสียวชี้ไปที่โทรศัพท์ที่โทรเข้ามาพลางเอ่ยถามเธออย่างตื่นตระหนกอีหานโทรศัพท์เธออยู่ไหน ผู้จัดการฉีเธอมองหน้าคนพูดแทบอยากจะปิดโทรศัพท์ของหลินจือเสียวเช่นกัน เธอสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วกดรับโทรศัพท์ผู้จัดการฉีครับประธานจริงอยู่กับคุณน่าจะทำคุณลำบากคุณช่วยบอกเขาทีว่าพรุ่งนี้ฉันจะชงชาแก้เมาค้างให้คืนนี้ให้เขาสนุกไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งวางฉีเซิงเทียนกุมขมับด้วยมือหนึ่งข้างเป็นผู้จัดการก็ยากอยู่แล้วแต่เป็นผู้จัดการของจิงเป่ยเฉินนั้นยากยิ่งกว่า ไม่คิดเลยว่าจะต้องช่วยเขาลงอ่างยิ่งเป็นหญิงที่มีลูกและแต่งงานแล้วด้วยหนำซ้ำยังดูแก่และน่าเกลียดอีกต่างหากประธานจิงนี่คุณยังมีศีลธรรมอยู่ไหม ผู้จัดการฉียังมีเรื่องอะไรอีกไหมคะเธอรีตาลงเล็กน้อยเสียงแหบแห้งของเธอทำเอาคนที่ได้ยินถึงกับแสบหู หากเธอออกไปก็ต้องแต่งหน้าใหม่อีกครั้งทำวนไปวนมาแบบนี้มันเกินไปแล้วเธอไม่ยอมไปอย่างแน่นอน คุณมาเถิดแล้วจะเลื่อนตำแหน่งและขึ้นเงินเดือนให้ฉีเซิงเทียนพูดจบก็เหลือบไปมองจิงเป่ยที่ถือแก้วไวน์แต่ไม่ได้ดื่มสักแก้วด้วยสีหน้าอย่างช่วยไม่ได้ ทางเดียวที่เขาคิดออกก็คือทางนี้แหละ ตอนที่122เห็นแฟนดีกว่าเพื่อน ฉันเพิ่งจะทำงานที่บริษัทได้ไม่นานจะให้เลื่อนขั้นเร็วแบบนั้นมันไม่ดีต่อฉันเลยนะคะผู้จัดการฉีเก่งอยู่แล้วแค่ประธานจิงเองคุณจัดการได้อยู่แล้วค่ะราตรีสวัสดิ์นะคะเธอกดวางสายหลังจากที่พูดจบและล็อกหน้าจอโทรศัพท์ทันที หลินจือเสียวมองด้วยความสับสนมือข้างขวาที่รับโทรศัพท์กลับมาสั่นเล็กน้อยโหโรฉันเป็นเลขาของประธานจิงโทรศัพท์มือถือต้องเปิดไว้ตลอดเพื่อรอคำสั่ง ไม่เป็นไรหรอกเขาเมาแล้วไม่โทรศัพท์กลับมาหาเธอหรอกไปนอนเถิดราตรีสวัสดิ์เธอล้มตัวลงนอนอีกครั้งพลางพลิกตัวหันหลังให้เพื่อนรักก่อนจะหลับไป ตอนเช้าก็ต้องรับมือกับบอสตกกลางคืนก็ต้องเติมพลังไม่เช่นนั้นจะเบื่อกับการรับมือและความพ่ายแพ้ไม่ช้าก็เร็ว หลินจือเสียวถอยออกจากห้องไปอย่างช้าๆพลางมองอันโหรด้วยสายตาที่นับถือ หลายปีที่ผ่านมานี้มีแค่เธอเท่านั้นที่กล้าเผชิญหน้ากับจิงเป่ยเฉินแบบนี้ เธออยากจะรู้จริงๆหากจิงเป่ยเฉินรู้เรื่องนี้เขาจะทำยังไง ที่นั่งชั้นพิเศษในโรงแรมนวดเทียนฉีเซิงเทียนถือโทรศัพท์ที่ถูกตัดสายนิ่งก่อนจะมองไปยังจิงเป่ยเฉินปิดเครื่องไปแล้ว อันอีหานอวดดีเกินไปแล้วจิงเป่ยเฉินยังสนใจเธออีกทำขนาดนี้แล้วยังกล้าปฏิเสธกัน ถูกเซลล์สมองกัดกินไปหมดแล้วหรือยังไง ดีมากจิงเป่ยเฉินพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เรียบเฉยเขาค่อยๆจิบไวน์แดงที่อยู่ในมือของเขาอย่างละเมียดละไม น้อยคนนักที่กล้าทำแบบนี้มีแค่ผู้หญิงคนนี้เท่านั้นที่กล้าได้ขนาดนี้ อันอีหานอันโหร ดีมากงั้นเหรอเขาถูกปฏิเสธแต่กลับบอกว่าดีงั้นเหรอฉีเซิงเทียนขมวดคิ้วและเริ่มงงขึ้นเรื่อยๆเขาอดไม่ได้ที่จะเดินก้าวเข้าไปหาจิงเป่ยเฉินพลางเอื้อมมือไปแตะที่หน้าผากของเขาก่อนจะแตะไปที่หน้าผากของตัวเองไม่มีไข้นี่นา จิงเป่ยเฉินมองไปที่เขาและวางแก้วไวน์ในมือลงนายจะไปไหนก็ไป ไปเลยเหรอฉีเซิงเทียนเบิกดวงตากว้างมองเขาล้อกันเล่นหรือเปล่าแค่ผู้หญิงคนนั้นไม่มา นายก็ไม่ดื่มเป็นเพื่อนฉันเลยงั้นเหรอ ฉันช่วยเรียกหมินลี่ให้ ฉีเซิงเทียนมองจิงเป่ยเฉินเดินจากไปก่อนจะบ่นพึมพำเบาๆเห็นแฟนดีกว่าเพื่อน วันต่อมาท้องฟ้าแจ่มใสอากาศก็ดีอารมณ์ก็ดี แต่หลินจือเสียวที่ขับรถอยู่นั้นมีสีหน้าเปลี่ยนไปทันทีเมื่อรู้ว่ากำลังไปยังลานประหารเธอเก็บความหวังดีของอันโรไว้ในส่วนลึกของหัวใจ หลินจือเสียวสดใสหน่อยเชื่อฉันสิจิงเป่ยเฉินเขาเมาจำอะไรไม่ได้หรอกโทรศัพท์ที่โทรเข้ามาก็เป็นฉีเซิงเทียนไม่ใช่จิงเป่ยเฉินสักหน่อยไม่เป็นไรหรอกอันโรใช้สายตาปลอบเธอพลางตบไปที่ไหล่ของเธอเพื่อให้เธอผ่อนคลาย โหโรเธอพูดได้ดีนี่เธอไม่ต้องอยู่ชั้น15แบบฉันนี่นาเธอรวบรวมจิตวิญญาณความฮึกเหิมทั้งหมดหากเธอเสียสละได้ต่อจากนี้คงต้องให้อันโรดูแลเธอแทนในอนาคต ก็จริงของเธอพอนึกถึงตรงนี้อันโรก็รู้สึกโล่งใจไม่น้อย เธออย่าทำแบบนี้ฉันกลัวนะหลินจือเสียวมองด้วยใบหน้าที่หมดคำพูดแต่เมื่อคืนเธอก็ดูหลับสบายดีแต่ทำไมตอนนี้กลับเปลี่ยนไป เอาแบบนี้ฉันจะไปสำรวจก่อนเธอไปที่ห้องของเธอเมื่อคืนเธอพูดว่าจะเอาชาแก้เมาค้างไปให้เขาหากฉีเซิงเทียนพูดขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ค่อยเอาให้จิงเป่ยเฉินยิ่งเธอไม่ได้ไปนั่นแหละได้จบชีวิตแน่ ฮ่าฮ่า มันไม่ดูเสี่ยงไปหน่อยเหรอภายในใจของเธอตกอยู่ในความยุ่งเหยิงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเธอไม่สามารถปล่อยให้อันโรเสี่ยงอันตรายได้ ฉันไม่เป็นอะไรจะต้องกลับมาอย่างปลอดภัยแน่นอนอยู่ในบริษัทกลางวันแสกๆแบบนี้จิงเป่ยเฉินจะทำอะไรได้ เมื่อถึงชั้นที่15เธอก็เดินมุ่งหน้าไปยังประตูห้องทำงานของจิงเป่ยเฉินอย่างใจเย็นเคาะประตูหนึ่งครั้งแต่กลับไม่มีเสียงใดๆตอบกลับมา ดวงตาของเธอเบิกกว้างแบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีเตรียมชาที่ชงไว้ให้เขาแล้วฉวยโอกาสตอนที่เขายังไม่มารีบออกไปแบบนี้จะได้ไม่เป็นขี้ปากคนด้วย เมื่อคิดถึงข้อนี้เธอจึงรีบผลักประตูเข้าไปในห้องทำงานของเขาและรีบหยิบถ้วยน้ำชาและชาที่เธอเตรียมมาด้วยความรวดเร็วในขณะที่รอน้ำเดือดอยู่นั้นเธอมองไปรอบๆห้องทำงานอย่างเบื่อหน่ายแต่เธอก็ต้องประหลาดใจกับสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าบนเก้าอี้หนังมีเสื้อสูทสีดำวางอยู่ จิงเป่ยเฉินมาแล้วเหรอ เมื่อน้ำชาเดือดไฟเปลี่ยนเป็นสีเขียวเสียงน้ำที่เดือดดังขึ้นราวกับคำสาปแช่งภายในใจดวงเธอตารีลงเล็กน้อยหรือว่าเมื่อคืนเขาเมาแล้วกลับมานอนที่ห้องทำงาน เธอค่อยๆวางถ้วยชาลงบนโต๊ะทำงานอย่างระมัดระวังก่อนจะเดินไปด้านข้างโต๊ะและหยิบเสื้อสูทสีดำของจิงเป่ยเฉินขึ้นมาดมได้กลิ่นไวน์จริงๆด้วย ผู้ชายคนนี้เป็นบ้าอะไรกันดื่มจนเมาแล้วไม่กลับบ้านมาที่บริษัททำไมกัน ตอนที่123รสชาติของคุณก็น่าจะไม่เลว เสื้อสูทที่อยู่ในมือของเธอยังคงเต็มไปด้วยไออุ่นของเขาเธอวางมันลงไปพลางหันกลับมาและเดินไปรอบๆโต๊ะทำงานก่อนจะมุ่งตรงไปยังทางประตู แม้ว่าตัวเธอนั้นจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อลดเสียงของฝีเท้าแต่ทว่าเสียงของรองเท้าส้นสูงที่สูงกว่า10 เซนติเมตรก็ใช่ว่าจะเบาได้มากนัก เขาคงไม่ตื่นหรอกใช่ไหม เธอส่ายหน้าไปมาคงเป็นไปไม่ได้หรอกคนที่หลับเป็นตายแบบเขาไม่มีทางหรอก เสียงฝีเท้าของเธอหยุดลงที่หน้าประตูเธอเอื้อมมือไปแตะลูกบิดประตูที่เย็นเฉียบพลางมองกลับไปยังชาแก้วหนึ่งที่ยังคงปรากฏไอร้อนเธอหลับตาลงและลืมตาขึ้นอีกครั้งอย่างชั่งใจจากนั้นจึงหันหลังกลับไปทันที ช่างเถอะเพียงเท่านี้ก็ถือว่าดีแล้วถือว่าส่งพระจนถึงแดนตะวันตก เธอหยิบถ้วยชาที่อยู่บนโต๊ะก่อนจะเปิดประตูเพื่อเข้าไปยังห้องรับรองส่วนตัวของจิงเป่ยเฉิน เมื่อเข้าไปดวงตาก็เห็นร่างกายท่อนบนและต้นขาที่เปลือยเปล่าของเขาอยู่บนเตียงโดยมีผ้าห่มสีขาวคลุมเอวของเขาเพียงเล็กน้อยใบหน้าของเขานั้นกำลังนอนอยู่ที่หมอนนุ่ม ฮ่าฮ่า ที่แท้เขาชอบนอนท่าแบบนี้ท่าทางการนอนนั้นไม่กล้าที่เอ่ยคำชมจริง ฮ่าฮ่า ภายในห้องรับรองไม่มีที่นั่งแต่อย่างใดเมื่อเธอมองไปยังเตียงสีขาวจิงเป่ยเฉินยังคงอยู่ห่างออกไปเล็กน้อยซึ่งไม่น่าจะมีอะไรที่จะมารบกวนเขาได้ หลังจากที่นั่งยองลงเบาๆเธอก็เริ่มเป่าไปที่ชาร้อนๆความร้อนจากถ้วยชาปรากฏไอขึ้นบนแว่นตากรอบทองของเธอดวงตาของเธอตอนนี้ถูกบดบังไปด้วยหมอกสีขาว เธอถอดแว่นตาวางไว้บนโต๊ะก่อนจะขยี้ตาและเป่าถ้วยน้ำชาในมือต่อไป อาการเมาค้างนี่มันนานขนาดนั้นเลยเหรอทำไมยังไม่ตื่นขึ้นมาอีก เมื่อรู้สึกว่าถ้วยชาในมือเริ่มเย็นมากขึ้น เธอก็หันหน้าไปยังเตียงสีขาวอีกครั้งพลันสบตาเข้ากับดวงตาสีดำคู่หนึ่งที่มืดมิดและดูน่ากลัว ในขณะนั้นเองมือใหญ่ๆของเขาก็ตวัดออกมาที่รอบเอวก่อนที่เธอจะกระวนกระวายด้วยซ้ำประธานจิงเชิญดื่มชาก่อนค่ะ ให้ตายสินี่เขาตื่นมาตั้งแต่ตอนไหนไม่ให้ซุ้มให้เสียงกันเลยเธอไม่รู้ตัวเลยสักนิด ในความเป็นจริงตอนที่เธอเดินเข้ามานั้นเขาก็ตื่นแล้วแต่ไม่ได้ขยับตัวอะไรมากก่อนจะรู้สึกว่าเธอนั่งลงที่ข้างเตียงหัวใจของเขาก็รู้สึกใจชื้นขึ้นมา เมื่อคืนอยากจะคิดหนีออกห่างจากตัวเขาวันนี้กลับมาทำเรื่องพวกนี้ให้ไม่ใช่ว่าอยากให้เขาเข้าใจผิดว่ากำลังทำอะไรอยู่เหรอ จิงเป่ยเฉินลุกขึ้นและใช้มือขวาหยิบถ้วยน้ำชามาจากมือของเธอ ส่วนมือซ้ายยังคงโอบเอวของเธออยู่ เขาดื่มชาสองจิบก่อนจะวางถ้วยน้ำชาไว้ที่ข้างเตียงชาดีไม่เลว งั้นฉันไปก่อนนะคะประธานจิงพักผ่อนต่อได้เลยค่ะเธอพยายามที่จะสะบัดตัวออกแต่กลับถูกเขาผลักให้ล้มลงบนเตียงเมื่อต่างคนต่างล้มลงไปบนเตียงจิงเป่ยเฉินจึงกดตัวของเธอไว้ ก่อนเสียงทุ้มต่ำของจิงเป่ยเฉินจะดังขึ้นกระซิบข้างๆหูคุณเองก็น่าจะมีรสชาติไม่เลว คุณจะทำอะไรปล่อยฉันนะเธอจ้องหน้าเขาอย่างระแวดระวังก่อนจะออกแรงดันตัวเขาออกไป จิงเป่ยเฉินมองเธอด้วยรอยยิ้มแน่นอนสิว่าต้องทำในสิ่งที่คนรักเขาทำกัน ประธานจิงทำไมคุณถึงได้จริงจังขนาดนี้เห็นได้ชัดเจนว่าเป็นแค่เรื่องล้อเล่นเธอแทบจะรอไม่ไหวอยากจะฉีกปากตัวเองทิ้งซะจริงๆเธอเอ่ยคำพูดแบบนั้นออกไปได้ยังไงกันนั่นทำให้เธอถูกจิงเป่ยเฉินจับไม่ปล่อยแบบนี้ เธอดึงคอเสื้อด้วยมือขวาก่อนจะดันตัวไปที่หน้าอกของเขาดวงตาสีดำจับจ้องไปที่ดวงตาของเธอที่ดูเหมือนว่ากำลังจะบ้าคลั่งเต็มทีก่อนจะเอ่ยอย่างช้าๆว่าอยากจะให้ผมช่วยคุณฟื้นความจำไหมคุณบอกว่าผมไม่ใช่คนผมว่าคุณควรจะเข้าใจกว่านี้ผมจะทำให้คุณได้สัมผัสด้วยตัวเองว่าอะไรที่เรียกว่าสัตว์ป่า อย่านะเธอหันหน้าหนีอย่างไม่เต็มใจก่อนจะตวัดตามองเขาอีกครั้งและเอ่ยอย่างมีสติประธานจิงคุณคงจะหิวมากเลยสินะถึงได้สนใจแม้กระทั่งหญิงแก่หน้าตาน่าเกลียดที่มีลูกแล้วแบบนี้ อันโหรคุณจะแกล้งทำตัวแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนเขาพูดอย่างจริงจังก่อนที่มือขวาของเขาจะดึงเสื้อของเธอออกเผยให้เห็นผิวเนียนขาวก่อนหน้านั้นก็เป็นคุณที่เริ่มก่อนเองนะ ความรู้สึกที่หนาวสั่นไปทั่วทำให้เธอต้องหดไหลลงถึงแม้ว่าฉันจะเป็นหญิงแก่ที่น่าเกลียดแต่ฉันคงไม่มีทางเป็นคนอื่นได้หรอกนะคะประธานจิงคุณควรเคารพตัวเองด้วยนะ คุณนั่นแหละตอนที่ผมเข้ามากอดคุณคุณเองก็ไม่เคยเคารพตัวเองเหมือนกันเมื่อเธอเป็นแบบนี้เขาก็ยิ่งโกรธมากขึ้นแทบอยากจะฉีกเสื้อผ้าของเธอออกด้วยท่าทีที่หยาบคาย ฉันฟังแล้วไม่เข้าใจค่ะว่าประธานจิงกำลังพูดเรื่องอะไรอยู่เธอรู้ดีว่าสถานการณ์ตรงหน้านั้นเป็นยังไงเธอเลยพยายามที่จะบ่ายเบี่ยงราวกับไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น ก่อนที่จะรับรู้ได้ว่าผู้ชายที่อยู่ตรงหน้าเธอนั้นแทบไม่เคยคิดจะฟังคำพูดของเธอเลยแม้แต่น้อย อีกเดี๋ยวคุณจะเข้าใจเองจิงเป่ยเฉินพูดจบก็ก้มศีรษะลงเล็กน้อยก่อนจะจูบไปที่ริมฝีปากของเธอลมหายใจที่อบอุ่นและรสหวานจากริมฝีปากก็ไหลผ่านระหว่างปากของเขาและเธออย่างอ่อนโยนรสชาติที่กินชาเมื่อครู่นั้นไม่รู้เลยว่าจะหวานหรือจะจืดชืดกันแน่ มอมามอมามอมา ตอนที่124คุณนี่ไม่รู้จักทำเบาๆเลยหรือไง จิงเป่ยเฉินไอ้คนเลวอย่ากัดคอนะมันเจ็บ อย่า มือทั้งสองของเธอจับไปที่แผ่นหลังขาวสะอาดของเขาความเจ็บปวดร้อนรุ่มที่เกิดขึ้นทำเอาแทบจะทนไม่ไหวอยากจะฝังเล็บลงไปที่แผ่นหลังของเขามากจริง ฮ่าฮ่า อย่าเหรอหยุดอย่างนั้นเหรอจิงเป่ยเฉินก้มหน้ามองเธอก่อนจะพบว่าน้ำเสียงของตัวเองในตอนนี้ล้วนเต็มไปด้วยกามอารมณ์ทั้งสิ้น เธอกัดริมฝีปากหลังยอมเขาอย่างเงียบๆไม่ต้องการสนใจเขาโดยเฉพาะตอนที่เขากระซิบข้างหูเรียกเธอว่าอันโหร ให้ตายเถอะนี่เขากำลังพิสูจน์หรือคิดจริงจังกันแน่ เธออดไม่ได้ที่จะครวญครางร้องออกมาพลางจ้องมองไปที่ใบหน้าหล่อเหลาของเขาที่เผยรอยยิ้มจนหน้าขุ่นเคืองเขาตั้งใจชัด ฮ่าฮ่า ใจลอยไปไหน รอยยิ้มของเขาดูมีเลสในเหงื่อที่ไหลออกมาจากใบหน้าทำให้เขาดูหล่อและเย้ายวนที่สุด หลินจือเสียวที่ถือเอกสารในมือยืนรออยู่หน้าประตูห้องของจิงเป่ยเฉินอันโหรเข้าไปนานแล้วทำไมยังไม่ออกมาอีกคงไม่เกิดเรื่องอะไรขึ้นหรอกใช่ไหม แต่เธอก็ไม่กล้าที่จะเคาะประตูเลยแม้แต่น้อยพลันสายตาเหลือบไปเห็นฉีเซิงเทียนเดินผ่านมาจึงรีบเข้าไปคว้าแขนของเขาคุณผู้จัดการฉีประธานจิ่งเข้าบริษัทหรือยังคะ เธอรู้ว่าอันโหรอยู่ด้านในแต่ไม่เห็นว่าจิงเป่ยเฉินนั้นเข้าไปข้างใน ถ้าหากว่าอันโหรเข้าไปคนเดียวไม่มีทางที่เธอจะเข้าไปนานขนาดนี้แน่ ฉีเซิงเทียนก้มหน้าลงและปัดมือของเธอออกก่อนจะมองไปที่ประตูหน้าห้องรอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาเลขาหลินคุณกลับไปทำงานของคุณต่อเถอะ คุณหมายความว่ายังไงประธานจิงเขาหลินจือเสียวชี้ไปที่ประตูห้องอยู่ข้างในจริงๆเหรอ ภายในห้องทำงานของจิงเป่ยเฉินนั้นเก็บเสียงได้เป็นอย่างดี ดังนั้นถึงด้านในห้องจะเสียงดังแค่ไหนด้านนอกก็ไม่มีทางได้ยินอะไรเลยแม้แต่น้อยมีแต่ความเงียบสงัดที่ทำให้รู้สึกถึงความน่ากลัว นี่คือห้องทำงานของเขานะหรือว่าจะมีคนอื่นอยู่ข้างในกันฉีเซิงเทียนขมวดคิ้วขึ้นเล็กน้อยด้วยความสงสัยหรือว่า หลินจือเสียวพยักหน้าตอบและพูดอย่างไม่อ้อมค้อมอันอีหานเธออยู่ด้านในห้องค่ะ ผมรู้ว่าคนอย่างเขาเห็นแฟนดีกว่าเพื่อนเลขาหลินคุณกลับไปทำงานของตัวเองได้แล้ว คาดว่าสักพักหนึ่งคิดว่าคุณก็น่าจะเข้าใจฉีเซิงเทียนหันมองไปที่ประตูสื่อความหมายโดยในก่อนจะหันหลังกลับออกไป หลินจือเสียวมองเขาเดินจากไปก่อนจะถือเอกสารในมือก้มหน้าคอตกเดินกลับไปที่ห้องทำงานของตัวเอง โฮโรอธิษฐานเอานะขอให้รอดเหมือนทุกๆครั้งหากครั้งนี้เธอเข้าไปในห้องแล้วทำเรื่องอะไรให้เขาไม่พอใจขึ้นมาละก็ได้ถูกโยนลงไปจากชั้น15แน่ ฮ่าฮ่า เจ็บ เหนื่อย อันโหรมีแค่สองความรู้สึกนี้ในหัวความรู้สึกอื่นๆนั้นแทบจะไม่หลงเหลืออีกเลย เธอพยายามดิ้นขยับออกจากมือที่โอบเอวเธออยู่พลันก็มีเสียงกระซิบที่ข้างหูโรโร โรน้องเขยคุณสิเธอพยายามที่จะลุกขึ้นแต่มือที่เอวกลับโอบรัดจับตัวเธอไว้แน่นจนขยับตัวแทบไม่ได้ ยังมีแรงด่าผมแบบนี้ดูถ้าคุณอยากจะต่อสินะจิงเป่ยเฉินกอดเธอไว้ในอ้อมแขนพลางมองไปที่ใบหน้าที่มีเครื่องสำอางอยู่บนหน้านั่นทำให้ในใจเขารู้สึกหงุดหงิดขึ้นมาอย่างอดไม่ได้ คนรักของประธานจิงเป็นคนธรรมดาธรรมดาฉันไม่สามารถแทนได้หรอกนะคะฉันไม่รู้ว่าอันโหรที่คุณพูดถึงนั้นคือใครเธอเหนื่อยที่จะรับมือกับเขาแล้วเธออยากออกไปจากที่นี่โดยเร็วที่สุด หือเล่นปลอมตัวสนุกนักเหรอสายตาของเขามองไปที่ร่างกายของเธอดวงตาค่อยๆเข้มขึ้นอย่างน่ากลัวสีผิวใบหน้าและลำคอคนละสีกันแบบนี้คุณคิดว่าผมจะเชื่อคำพูดคุณหรือไง ประธานจิงคิดถึงเธอมากเกินไปแล้วหาผู้หญิงที่คล้ายเธอมาก็จบคุณก็เห็นว่าฉันไม่ใช่เธอ จิงเป่ยเฉินมองเธอนิ่งลมหายใจร้อนเผากระซิบแนบหูเธออย่างเบาๆหนวลหนวลคือลูกของฉันใช่ไหม เธอสะดุ้งเล็กน้อยใบหน้าที่ซีเซียวของเธอแฝงไปด้วยท่าทีที่ประชดประธานจิงคิดว่าฉันกับคุณมีลูกด้วยกันเหรอคะ ตอนที่125ดอกซิ่งแดงยื่นออกนอกกำแพง หรือว่าคุณไม่คิดว่าผมเป็นลูกครึ่งบ้างเลยเหรอเขาแตะไปที่ต่างหูคู่สีแดงของเธอด้วยมือซ้ายพลางพูดด้วยรอยยิ้มที่มุมปากผมเคยบอกคุณหรือเปล่าว่ายายของผมเป็นคนอังกฤษ เขาไม่มีทางเคยบอกเธออย่างแน่นอนไม่แปลกใจที่ใบหน้าและสรีระของเขาดูดีกว่าคนทั่วไปหนวลเองก็คงได้ยีนของเขามาเต็ม ฮ่าฮ่า ประธานจิ่งจะเป็นลูกครึ่งหรือไม่ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับฉันค่ะสามีของฉันรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงคุณก็ได้เห็นแล้วตอนนี้ฉันดูเป็นดอกซิ่งแดงยื่นออกนอกกำแพงคุณพอใจแล้วหรือยังคะเธอหลบสายตาเขาพลางเผยท่าทางที่ดูเหนื่อยล้าอย่างน่าสงสาร เธอ ได้ในเมื่อเธอยังแกล้งเสแสร้งต่อไปแบบนี้เขาก็จะเล่นต่อให้จบ เธอรู้สึกถึงน้ำหนักที่เบาขึ้นบนร่างกายก่อนจะถอนหายใจอย่างโล่งอกแต่เธอไม่สามารถออกไปได้ในทันที เสื้อผ้าและกระโปรงของเธอนั้นถูกฉีกขาดออกซะขนาดนั้นใครจะสามารถใส่ต่อได้ เธอกอดผ้านวมด้วยความงุนงงว่าเธอจะทำยังไงต่อไปดี ทางที่ดีคุณอย่าให้ผมจับพิรุธได้อีกละกัน เธอรีบสวมกระโปรงสีฟ้าอ่อนที่จิงเป่ยเฉินยื่นมาให้โดยไม่ได้สนใจจิงเป่ยเฉินที่กำลังสวมเสื้อเธอพยายามใส่เสื้อด้วยร่างกายที่เริ่มเจ็บปวด เธอมองร่องรอยความยุ่งเหยิงและรอยยับบนเตียงพลางขมวดคิ้วยุ่งไม่สนใจจิงเป่ยเฉินที่กำลังหันหลังใส่ชุดสูทอยู่แต่อย่างใดเธอก้มตัวและรีบเดินออกไปทันที จิงเป่ยเฉินได้ยินเสียงฝีเท้าจากด้านหลังก่อนที่เธอจะหายตัวไปอย่างรวดเร็วหากเปรียบดวงตาของเขาในตอนนี้ก็คงลึกล้ำราวกับทะเลลึก เขาก้าวเดินออกไปด้านนอกนั่งสับสนมองไปที่เตียงอยู่ชั่วครู่ก่อนจะกัดริมฝีปากและหัวเราะขึ้นมาเบาๆพลางยิ้มมุมปากอย่างอารมณ์ดี อันโหรคิดไม่ถึงเลยว่าตอนนี้จะเป็นเวลาบ่ายโมงแล้ว จริงๆแล้วพวกเขา ก็ได้หลังจากนั้นทั้งคู่ก็เผลอหลับไปโดยไม่รู้ตัวราวกับไม่รู้ว่าปีนี้เป็นปีไหน เมื่อคิดถึงช่วงเวลาตอนบ่ายสองที่มีถ่ายงานเธอก็รีบลุกขึ้นทันทีก่อนจะหยิบกระเป๋าและเดินออกไปข้างนอก จึงได้พบกับชิวซีที่เพิ่งกินข้าวเสร็จ อันอีหานเธอช่างกล้ามากนะหายไปครึ่งวันแบบนี้เธอมองก่อนจะเท้าไปที่เอวของตนครั้งนี้ถูกจับได้คาหนังคาเขาเลย เธอสามารถบอกได้ว่าเธออยู่ที่บริษัทตั้งแต่แรกแล้ว หัวหน้าชิวฉันมาตั้งแต่เช้าแล้วค่ะแต่กำลังพูดคุยเรื่องงานกับประธานจริงอยู่เลยไม่ได้แจ้งเวลาเข้างานล่วงหน้าเธอหัวเราะก่อนจะเผยรอยยิ้มและน้ำเสียงที่แหบแห้งออกมาแต่ทว่าเมื่อครู่นี้เพิ่งโต้เถียงกับจิงเป่ยเฉินค่อนข้างหนัก จึงทำให้น้ำเสียงแหบแห้งของเธอเริ่มแย่ลง คอของเธอนี่ชิวซีสังเกตเห็นรอยแดงที่คอของเธอเป็นรอยจ้ำไปทั่วราวกับว่าเป็นรอยประทับตรา แปลกเหรอคะลูกของฉันก็อายุ5 ขวบแล้วนะนิ้วของเธอเผลอชี้ไปที่ข้างนอกวันนี้มีถ่ายงานฉันต้องไปแล้วค่ะ เธอชิวซีมองดูเธอเดินออกไปด้วยความไม่พอใจ เมื่อเช้าตอนที่คุยงานกับประธานจิ่งมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ใครจะเชื่อเธอไม่มีทางเชื่อหรอก เมื่อมาถึงสตูดิโอถ่ายภาพก็เห็นพนักงานคนอื่นๆมาถึงกันแล้วและกำลังเตรียมอุปกรณ์ต่าง ฮ่าฮ่า เธอจึงเดินไปยังห้องแต่งตัวเพื่อหาเหอเมื่อเห็นว่าเธอเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วและกำลังแต่งหน้าอยู่เธอจึงเดินเข้าไปพร้อมกับเผยรอยยิ้มให้วันนี้รู้สึกยังไงบ้าง คุณอันคุณมาแล้วเหรอคะฉันคิดว่าวันนี้คุณจะไม่มาเสียอีกฉันรับประกันได้เลยว่าวันนี้จะต้องไม่มีเรื่องเกิดขึ้นเหมือนครั้งนั้นแน่นอนค่ะเธอพูดขึ้นด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าที่สวยงามเช่นนี้ช่างดูนุ่มนวลและน่าหลงไหลจริง ฮ่าฮ่า แน่นอนฉันต้องมาอยู่แล้วแค่มาช้าไปหน่อยเท่านั้นเองเธอคิดอยากมาตั้งแต่เช้าๆแล้วแต่เผลอหลับไปเสียก่อน ตอนนี้เมื่อคิดถึงจิงเป่ยเฉินเธอก็รู้สึกโกรธมากโกรธจนอดขบฟันแน่นไม่ได้ทั่วร่างของเธอนั้นเจ็บปวดไปหมดครั้งที่แล้วเธอจำได้ว่าเขาเมาแต่ครั้งนี้เขามีสติดีทุกอย่าง เมื่อมาทักทายเหอเฉาเป็นที่เรียบร้อยเธอจึงเดินออกไป อันโหระวะที่นั่งลงก่อนชั่วคราวพลางมองไปที่เหอเฉาที่อยู่เบื้องหน้าแต่ทันใดนั้นเองเธอก็รู้สึกหิวขึ้นมาก่อนจะคิดว่าทุกอย่างเป็นความผิดของจิงเป่ยเฉินกระทั่งมื้อกลางวันเธอก็ไม่ได้กิน ขณะที่เธอกำลังคิดจู่ๆก็ได้ยินเสียงเรียกจากใครบางคน อันอีหานมีคนชื่ออันอีหานอยู่ไหม ฉันเองค่ะเธอมองไปที่คนส่งอาหารซึ่งเธอรู้ดีว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนสั่งมันแน่ ฮ่าฮ่า นี่เป็นอาหารของคุณครับช่วยเซ็นรับด้วยชายคนนั้นหยิบถุงอาหารขนาดใหญ่ยื่นมาให้อันโหรพร้อมกับแนบกระดาษมาให้เธอเซ็น อันโหรมองไปที่ถุงอาหารในมือก็พลันเห็นตัวอักษรร้านอาหารซิลเธอก็เข้าใจทุกอย่างในทันที เพราะว่าที่แห่งนี้เป็นที่ที่จิงเป่ยเปิ่นชอบไปกินมากอาหารที่สั่งมาหากไม่ใช่เขาแล้วจะเป็นใครได้อีก เพราะตั้งแต่เช้ายันเที่ยงที่นอนหลับกับเขาไปหนึ่งช่วงเขาเลยส่งอาหารมาให้กินแบบนี้ไม่ใช่หรือไง เธอยิ้มและเซ็นชื่อก่อนจะยื่นคืนให้คนส่งอาหารและถือถุงอาหารไปที่มุมเงียบๆและกินมื้อกลางวัน จบตอนขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและให้การสนับสนุนด้วยนะครับ สนับสนุนค่ากาแฟและค่าไฟได้ที่พร้อมเพย์หรือ TrueMoney Wallet 0838652949 ดูข้อมูลเพิ่มได้ที่ Description เลยครับ